เป็นไงล่ะกะจะได้แสงไปสนับสนุนตัวเองสุดท้ายคนด่ากันทั้งประเทศ ไม่ต้องไปดูจากที่ไหนหรอกครับดูจากคลิปที่ตัวเองลงไปเมื่อวานนี่แหละล้านห้าแสนวิวคอมเมนต์หมื่นกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังสนับสนุนกันจอมพลัง มีเกือบครึ่งด่าส้มด่าคนขายครีมด่าไปถึงสินค้าผลิตภัณฑ์ยกเลิกการสั่งซื้อ ด่าไปถึงพรรค เลิกเลือกเลิกสนับสนุนอีกบอกว่าเลือกเข้ามาทำงานให้ประชาชนไม่ใช่เลือกเข้ามาเพื่อแซะคนดีหาแสงด่าทหารล้มเจ้าผิดหวังมากๆเลยที่เลือกมันเป็นไงล่ะกะจะได้แสงแต่ได้ควันพิษกลับไปสูดเข้าไปเต็มๆเลยพิษที่ตัวเองก่อขึ้นมันย้อนกลับไปทำร้ายตัวเอง ความดีมันฆ่าไม่ตายนะแต่ความชั่วนี่มันเห็นง่ายเห็นชัด แล้วคนที่ไม่รู้เขาก็รู้กันหมดแล้วระวังตัวไว้มากๆคนประชาชนเขาไม่ได้โง่ โง่ครั้งสองครั้งมันก็ต้องพอได้แล้วเลิกโง่ได้แล้ว อย่ามาใช้มุกเดิมๆวาทกรรมเดิมทำเป็นมีเสียงกระแทกเสียดสีไปเจาะแผลเขาเป็นไงล่ะ พอโดนแซะเข้าแผลตัวเองทีหนึ่งมันเจ็บปวดขนาดไหนจะมาแซะคนอื่นมั่นใจหรือยังว่าตัวเองสะอาดพอ กันอาจไม่ใช่คนดีทั้งหมดแต่กันสร้างรูปธรรมความดีไว้ไม่น้อยเลยและพวกเองล่ะทำอะไรกับประชาชนบ้าง นอกจากหิวแสงหิวกระแสก็สมน้ำหน้าแล้วที่แสงกับกระแสนี่มันกลับไปทำร้ายตัวเองนี่แหละที่เขาเรียกว่าเวรกรรม
คุณณวัฒน์ขอคืนเงินขอคืนเงิน ห้าหมื่น บาทที่บริจาคให้มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ถามว่าหลักตามกฎหมายมันขอคืนได้ไหมอ่าผมสรุปเป็นคำพูดที่ง่ายที่สุดให้ฟังแต่เรื่องนี้มันยาวต้องค่อยๆฟังและพิจารณาด้วยความเป็นกลางนะครับตอนนี้การบริจาคเนี่ยมันคือการให้การให้เนี่ยเป็นการให้ลักษณะของการสละกรรมสิทธิ์ตรงนี้โดยสิ้นเชิงดังนั้นเงินในส่วนนี้มันจะไปอยู่ในส่วนของอ่ามูลนิธิกันจอมพลังและมันสมบูรณ์ก่อนแล้วตอนนี้ถามว่ามันขอคืนได้ไหมมันก็ต้องไปดูคือการขอคืนมันจะมีตั้งแต่สำคัญผิดสำคัญผิดเนี่ยอย่างเช่นตัวบุคคลเนี่ยมันจะมีการสำคัญผิดในตัวบุคคลเช่นจะโอนให้ A แต่ดันไปโอนให้ B อันนี้สำคัญผิดในตัวบุคคลผลก็คือโมฆะเสียเปล่าตั้งแต่ต้นแต่ถ้าสำคัญผิดในคุณสมบัติของบุคคลอย่างนี้เป็นโมฆียะคือมันสมบูรณ์แต่สามารถบอกล้างได้ในภายหลังเช่นอ้าวเฮ้ยมึงไม่ใช่เหรอวะอ่ะงั้นขอยกเลิกอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าโมฆียะสมบูรณ์แต่บอกล้างได้ในภายหลังคราวนี้เราไปพูดถึงมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้มูลนิธิเนี่ยคุณกันก่อตั้งถ้า ในใจของกันคิดว่า คนก่อตั้งเนี่ยมีลักษณะของการเป็นเจ้าของอย่างเงี้ยมันก็ไม่เข้าเรื่องการฉ้อโกงและการรับบริจาคทุกครั้งเนี่ยเขาขึ้นไปชัดเจนว่ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้และเอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์อย่างนี้ก็จะไม่ใช่เรื่องของการฉ้อโกงแต่ถามว่าการที่คุณณวัฒน์ อ่าโอนเงินบริจาคไปให้มันขอคืนในเรื่องของการสำคัญผิดในคุณสมบัติของบุคคลไหมเพราะว่าคุณกันเนี่ยแกไม่ได้เป็น ประธานหรือกรรมการของมูลนิธิก็ต้องไปดูว่าเจตนาในการโอนเนี่ยถ้าไม่ใช่คุณกัน เป็นประธานคุณจะโอนแล้วให้คุณกันดำเนินการในการช่วยหรือเปล่านี่คือสาระสำคัญถ้ามันเป็นลักษณะนี้มันก็ถือว่าเป็นโมฆะยะซึ่งเรื่องนี้ต้องไปสู้ในชั้นศาลเลยว่าเป็นสาระสำคัญจริงหรือเปล่าอันนี้ในกฎหมายนะ แต่นี้ถ้ายกตัวอย่าง ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆคือยกตัวอย่างว่าสมมติว่า คุณณวัฒน์ ขายน้ำพริกใช่ไหม ผมซื้อน้ำพริกคุณณวัฒน์คุณณวัฒน์ก็ขึ้นเลขบัญชีมาผมก็เห็นเลขบัญชีมาตรงโอนเงินไปแล้วส่งมาผมกินน้ำพริกแล้วผมมารู้ภายหลังว่าคุณณวัฒน์ไม่ได้ตำเอง จ้างบริษัททำผมขอคืนอย่างเงี้ยท่านคิดว่ามันเป็นสาระสำคัญของนิติกรรมไหมการตำเองไม่ตำเองจ้างบริษัททำถ้าคุณคิดว่า ถ้าคุณณวัฒน์ไม่ได้ตำ น้ำพริกเองคือสาระสำคัญมันจะเป็นโมฆะยะ อ่าบอกล้างได้เอาน้ำพริกคืนไปแต่ถ้าคุณคิดว่ามันไม่เกี่ยวอ่ะคนที่เป็นพรีเซนเตอร์กับคนที่ผลิตจริงๆแล้วขายเนี่ยอ่าคนละคนกันอย่างนี้ไม่ใช่สาระสำคัญของนิติกรรมบอกล้างยกเลิกไม่ได้เอออันอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆนะครับอ่าต่อมาคุณไอซ์รัชนกบอกว่าการโอนเงินแล้วเงินเนี่ยเอาไปช่วยเนี่ยถ้าโอนเข้าไปในมูลนิธิร้อยล้านแล้วใช้ห้าสิบล้านไม่แปลกอ่าแต่ถ้าโอนเข้าไปร้อยล้านแล้วมีการใช้สองร้อยล้านแปลกเออหลายคนงงเอ้ยคุณไอซ์เขาพูดถึงเรื่องอะไรอ่าคุณไอซ์กำลังจะพูดถึงเรื่องของการ ฟอกเงินหรือลักษณะนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างอันนี้คือผมยกตัวอย่างขยายความที่เขาพูดนะไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับไม่ใช่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงเปล่าแต่เอาข้อเท็จจริงมาพูดให้ฟังตัวอย่างเช่นสมมติมีการบริจาคเงินให้ผม ร้อยล้านมูลนิธิอ่าการจิโกตัวบทเอ่อร้อยล้านแต่ผมเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปสร้างส้วมให้วัดผมก็เอาเงินร้อยล้านไปซื้อแต่ตอนที่ไปซื้อเนี่ยผมไม่ได้ซื้อแค่ร้อยล้านผมซื้อสองร้อยล้าน แล้วเอาไปสร้างส้วมจริงๆถามว่าอีกร้อยล้านมันเป็นยังไงอีกร้อยล้านเนี่ยมันมาจากการยกตัวอย่างว่าผมทำเว็บพนันแล้วมีเงินร้อยล้านอยู่ๆเงินร้อยล้านจะมาโผล่ในบัญชีผมไม่ได้ แต่ถ้าผมเปิดมูลนิธิขึ้นมาแล้วมีเงินอีกร้อยล้านเข้ามาเป็นสองร้อยล้านแล้วใช่ไหมผมไปซื้อไอ้บริษัทที่ผมไปซื้ออุปกรณ์วัสดุส้วมเนี่ย ผมก็แอบให้คนอื่นเปิดขึ้นมา ตอนนี้แทนที่ผมจะซื้อโถส้วมในราคา หนึ่งพัน ผมซื้อในราคา สองหมื่น ดังนั้นไอ้เงินตัวเนี้ยมันก็จะถูกเข้าไปอยู่ในบริษัทที่มันขายของให้ผมแล้วมันจะได้กำไรแล้ว เห็นได้ว่าเงินตัวเนี้ยไอ้บริษัทที่เปิดขึ้นมาเป็นนอมินีเนี่ย มันขายของแล้วเงินมันได้กำไรมาเสียภาษีถูกต้องมันจะเป็นเงินที่ถูกกฎหมายแล้วอันนี้คือความหมายที่คุณไอซ์บอกว่าบริจาคร้อยล้านแต่ถ้าเอาเงินไปซื้อสองร้อยล้านเนี่ยมันแปลกเออคือเนี่ย ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันประมาณนี้นะครับสุดท้ายผมอยากให้พิจารณาด้วยความเป็นกลางนะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงแต่ผมแค่เอาข้อเท็จจริงที่คนถามเยอะๆในใต้คอมเมนต์เนี่ยมาสรุปให้ฟังว่ามันประมาณนี้ครับ
กันจอมพลังเขามานั่งโต๊ะแถลงอธิบายทุกเรื่อง และเขาเอาเอกสารมาก่อนไว้ตรงหน้าของเขาว่าใครอยากจะตรวจสอบใครอยากจะดูเอกสารก็ดูได้เลย ไม่ต้องห่วงอะไร เขาเปิดให้ดูได้เลยแต่ ผมไม่เข้าใจ คือผมอะแค่อยากจะ ฝากบอกพี่ณวัฒน์ว่าพี่ ตอนเวลาพี่ณวัฒน์จะไปถามหรือตั้งคำถามกับใครพี่ณวัฒน์ต้องให้โอกาสเขาชี้แจง ต้องให้โอกาสเขาพูด สมมติพี่ณวัฒน์จะถามคนทำคุกกี้นี้ เฮ้ยมึงทำคุกกี้นี้ยังไง คนทำคุกกี้เขาจะบอกพี่ว่าอะไรอ๋อเอาแป้งใส่เข้าไปในเตาอบทำคุกกี้ออกมาเลยไม่ใช่ครับ บางคนเขาก็จะอธิบายโดยละเอียดว่า มีอะไรที่ต้องใส่เข้าไปบ้าง เหตุผลที่คุกกี้เนี้ยออกมาแบบเนี้ยหรือจากการสร้างคุกกี้ช็อกโกแลตเนี่ยมันจะเป็นยังไง เขาก็จะอธิบายด้วยเหตุผลนะพี่ณวัฒน์ นะพี่ณวัฒน์บริจาคไปห้าหมื่น แล้ว ไม่ใช่ห้าล้านถูกไหมห้าหมื่นใช่ไหมผมพูดถูกไหมพี่ณวัฒน์บริจาคไปห้าหมื่นเนาะ แล้ว อีก เรื่องหนึ่งตอนเวลาไอ้น้องอีฟจะอธิบายหรือจะให้ฟังเหตุผลเขาพี่ณวัฒน์ก็เตะขัด พี่ณวัฒน์วันนี้ผมเห็นว่าพี่ณวัฒน์ทำตัวเหมือนพี่ณวัฒน์ยืนอยู่ในชั้นศาล อยู่หน้าบัลลังก์ศาลอยู่ทำหน้าที่อย่างมันทนายอยู่ มันทนายโจทก์ จะถาม ใช่แต่ไม่ใช่ ก็วันนี้หงุดหงิดกับพี่ณวัฒน์นิดนึงว่าพี่ณวัฒน์ ช่วยโรใจเย็นให้เขาอธิบายอยู่แต่แค่เขาไม่ถนัด หรือเขาไม่เก่ง ในทางที่ต้องแบบพูดจบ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  อาจจะเหตุผลหนึ่งก็คือเขาอาจจะให้กันจอมพลังต้องออกหน้าออกสื่อ แต่แค่ จะฝาก ตรงนี้ ถึงพี่ณวัฒน์ก็ได้ ว่าพี่ คราวหน้าเนี่ย พี่จะ ตั้งคำถามกับใคร พี่ให้โอกาสเขาอธิบาย ให้เขาพูด ถ้าพี่ตั้งคำถามแล้วแต่พี่ไม่ให้โอกาสเขาพูดเนี่ยหรืออธิบายเนี่ยแต่พี่ต้องการแบบคำตอบแค่นี้ มันบางทีมันไม่ได้ครับเขาต้อง และอีกเรื่องหนึ่ง การทวงเงินบริจาค ตรงกลางสื่อแบบนี้ คือ โดยส่วนตัวผมอะผมไม่รู้ของคนอื่นนะ โดยส่วนตัวผมอะมองว่า มันไร้ค่าเลยจริงๆ ไอ้เงินห้าหมื่นที่พี่ไปบริจาคให้เนี่ย มันกลายเป็นเงินที่ไร้